รอบไขว้เสร็จแล้ว เราจะพักยาว วันพรุ่งนี้ไม่มีนะครับ วันอาทิตย์ไม่มีตารางการแข่งขันนะครับ เราจะพักยาวไป เจอกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์หน้า คือวันที่ 13 14 พร้อมพิธีปิดนะครับ ในรอบ 4 ทีม 45 ปีขึ้นไป กันทรารมย์พบกับปลายโคกใหญ่นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโสทั้งสองทีมด้วยครับ รายชื่อผู้เล่นของกันทรารมย์ก็มีผู้รักษาประตูก็จะเป็นสุริยันนุชานรำ เสวียนนิพนธ์รำ สิทธินนท์เหล่าศรี